แล้วเวลาผมทำอาบอบนวด30 ปีก่อน มันเป็นแค่ส
ให้ทั้งประเทศแต่ว่าผมทำดีที่สุดแล้ว ถ้าแม้เขาไม่เอา
ในตำรวจระดับผู้บัญชาการคนหนึ่งดำเนินการหาข้อเท็จจริง ผมเรียนเลยนะแล้วคุณจะให้แมวเนี่ยไปขย่ำเสือเนี่ย โอ้แล้วมันเสือตัวใหญ่ทั้งนั้นเนี่ยมันจะทำงานได้เหรอผมถึงบอกว่าผมคาดหวังที่กรมสอบสวนคดีพิเศษ นะนี่คือเหตุผล ไม่ใช่ ผมต้องการมาทำร้ายองค์กร ผมต้องการให้ตำรวจน้ำดีเนี่ย เขาสามารถจะอยู่ในองค์กรนี้ได้ด้วยความภาคภูมิใจ ผมเห็นเป้าหมายอยู่ว่า เรื่องนี้มันก็ต้องอย่างน้อย2 พลตำรวจโท2 พลตำรวจตรี พันตำรวจโทไอ้ร้อยตำรวจเอกร้อยตำรวจโทมันมีอยู่แล้ว เนี่ยอย่างเงี้ย คุณจะไปจัดการเขายังไงอ่ะถ้าคุณบอกว่าลาออก ให้ออกจากราชการไว้ก่อน นี่มันเกมอะไรล่ะ แค่นั้นอ่ะถูกไหมเดี๋ยวเงียบคามอนกลับมาใหม่ นะ ระหว่างนี้ก็ นิ่งไปพักหนึ่ง กินกันน้อยหน่อย ลดอาหาร3 มื้อเหลือแค่2 มื้อหรือมื้อเดียว มันไม่ใช่ไงเพราะว่า ผมทบทวน คือเอกสารผมเนี่ย ที่ยื่นไปเนี่ย31 พฤษภาคม 2564 ถึง อดีตผบ.ตร.คนนั้น ในหนังสือผมก็ระบุไว้ชัดเจน ผมก็แบ่งกลุ่มให้ กลุ่มแรกเนี่ย นายเป็นต่อหรือสารวัตรสัว กลุ่มที่สองเนี่ยนายเอ็ดดี้หรือพันนรงค์กลุ่มที่สามเนี่ยนายชัยฟันเหล็กหรือบุญชัย และ ไม่ได้ระบุอย่างเดียว ผมก็ส่ง ชื่อเว็บพนันออนไลน์ทั้งสิ้นเนี่ย240 เว็บ ก็เนี่ยปรากฏตามนี้เนี่ย200 กว่าเว็บเนี่ยทุกท่านดูแต่ไม่รู้กี่แผ่นนะเนี่ยคือ200 กว่าเว็บส่งให้ไป
เป็นปีแล้ว
เป็นไง สบายกึ๊บ เอาไปทำกันเงียบ เอาผมก็ไม่เป็นไรในส่วนของพวกคุณผมก็ติดตามไปคืบหน้าไหมตรวจสอบหรือยัง เงียบ ผมก็เข้าใน process ของผมว่าผมเจาะรายตัว ไอ้นายเอ็ดดี้พันนรงค์นี่ไม่ต้องพูดละถูกไหมมันอยู่ในสำนวนอะไรตั้งแต่นานนู้นจนวันนี้ก็ รอถูกไหมรอกลับมาเข้าพักผ่อนในบ้านรั้วใหญ่ นี่ ในส่วนของไอ้คนนี้ เอารูปที่มันแต่งเครื่องแบบเลยดีกว่าถูกไหมไอ้รูปอย่างนู้นอย่างนี้เนี่ยอย่างนี้ process ผมเริ่มยังไงแล้วคุณดูนะว่าเขาทำอะไรกัน ผมก็เริ่มผมเริ่มจากอะไรผมทำเป็นไม่รู้เรื่องผมทำเป็นไม่รู้เรื่องนะ
พี่เดี๋ยวรับก่อนได้ไหมเดี๋ยวพี่ให้สัมภาษณ์ทีเดียวพอดีมีภารกิจต่ออีกขออนุญาตก่อน
เอาเบรกได้ไหม ทางดีเอสไอขอเบรกนิดนึง5 นาทีนะโอเค
อย่าลืม
กดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ยายต้อยด้วยนะครับบ๊ายบาย